โอ้ยเหี้ย จะโดนด่าเฮ้ย เฮ้ยมัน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 ยิงเลยยิงเลย ยิง มันระเบิดอีกทีนะระวังด้วยระวัง มันระเบิดอีกแล้ว เดี๋ยวลากมาลาก เดี๋ยวเดี๋ยวก็นึง เอาลากมาลากมาเดี๋ยวไม่เดี๋ยววินแป๊บนึงโอ้หมดแล้ว เอาไปที่ ไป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  ฮัลโหลฮัลโหล อุ้ย ไปทางไหนไปทางไหน เดี๋ยวหน้ากากมีแล้ววินวินวินใส่ ใส่หน้ากากด้วยใส่หน้ากาก กันนี้ไหมเมื่อกี้กันนี้เลย ที่มัน ใช่ไหม เอาเลย อ๋อไหนปั๊มปั๊มอยู่ไหนปั๊มอยู่ไหน ข้างหน้าไหน อ๋อถือว่าตรงไป วิน วินใส่ไป เห็นไหม วินใส่ใส่หน้ากากยัง เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อ ซื้อน้ำมันก่อน เอาได้แล้ว เอาวินได้แล้ว เอาวินลงไปมั้ย เอาตาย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 เดี๋ยวรู้เลย ดูดูดูรูปในทวิตได้เลย ไหนอะ ไปทางไหนดิ เราไปเป่าปั๊มตำรวจไหม มันจะโดนไหมอ่ะ ทำอะไรครับทำอะไรครับ ทำอะไรครับทำอะไรครับ เห็นนะครับเห็นนะครับ ทำอะไรครับทำอะไรครับ ไหนรถนะครับ
ไอ้เหี้ยนี่วิ่งจบ
ครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
วิ่งวิ่งวิ่งจบเลยครับ
พี่ชายของมาครับมีการปล้นมีการปล้น
เอ้ย เอาอะไรครับ
มีอะไรบ้างครับ
มีแค่สายไฟอันเดียว
โอเคครับ
ขอแค่ครึ่งครึ่งครึ่งเส้นพอครับ
แล้ว
ไปน้องชายขึ้นรถคันนู้นเลยน้องชาย
ผมต้องไปไหนครับ
อะไรนะครับ
ไปไหนแล้วครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวไปขอขอแค่ใส่หน้ากากครับไปด้วยกันครับ
ผมไม่มีหน้ากากครับพี่ผมนิวบี้เลยครับ
คือเคย ไปวินกันนี้เบรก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 ติ้ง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 ก็เลย เอาไม่ใช่ ขึ้นมาขึ้นมา ต่อวินติดติดตัว ไม่เห็นไหม ออกนอกเมืองไป ไปไปไป วินใส่หน้ากากที่มันไม่ติดอะ ก็แก๊งเรามันโหดอ่ะ ไม่เราก็ไปเผาแบบ อย่าให้เขารู้นะ ใครใครที่เดินอยู่ ถ้าใครเดินอยู่เราก็ไม่เผานะ มันจะกล้าที่กระทืบยังไงเรามัน มัน แล้วมันเปิดตีได้ไหมมันไม่มีแผ่นแล้ว ไหนลุงชักไม้ไม่ได้ ไหนมันเป็นอะไร เอาติดตัวแล้วติดตัวแล้ว โอ้ยติดตัวติดตัว ไปไม่ทันสุดแล้วสุดแล้ว รถนี้ขับง่ายมากวันหลัง เดี๋ยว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  เดี๋ยว
สวัสดีครับ
ครับผม
ทำอะไรครับ
เออว่าจะไปพักแล้วครับ
อ๋อครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ยไอตัวนี้ขึ้นไปแล้วยังไงเอาเลย โดนด่า อ๋อเมื่อกี้ลุงยัง ไม่ไม่เมื่อกี้ลุงยังยังยังไม่วางหุ้มดิ เอาเอา ได้เลย วินวินวินอย่าไปเผากันนั้นเราดิ กันนั้นมันบอกว่ามันจะไปนอน
สวัสดีครับ หยุดนะหยุดนะนี่คือการปล้น หยุดนะหยุดนะนี่คือการปล้นมีอะไรส่งมาให้หมด
ไม่มีเลย
ไม่กลัวเลยนะ ไม่กลัวเราเลย
เราถือ กลัวแล้วถือไม้แบบนี้น่ากลัวมากเลย
กลัวแล้ว นั่งคุกเข่าลงเดี๋ยวนี้นั่งคุกเข่าลง
เดี๋ยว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 
ไม่
นั่งคุกเข่า นั่งคุกเข่าเดี๋ยวนี้
จะฟ้องสอหอมาจับเธอ
ก็บอกอยากวางต่อ
นั่งคุกเข่าเดี๋ยวนี้
ไม่
คนสวย
ขอบคุณที่ชมนะ ไป
คนสวยไม่ได้คนสวยไม่ได้
โอเคได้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  เออใช่เหรอไม่ใช่เอาโฟ เดี๋ยวไม่เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้วินเดี๋ยวเราไม่มีรถไปนู่น ไม่เอาไม่เอา ไม่เนี่ยคราบน้ำมันเต็มรถแล้ว ไหนอะมันไม่มีอะไรอ่ะวิน คันนี้มันไม่มันไม่มีไฟกันนี่ โอ ไม่ได้เกิดอะไรก็ไม่ได้ เอาเอาเอาไปขึ้นแล้ว ร่วงหมด เอาเอาปั๊มนี่แหละเอาเอาเอาเทไป เทไปเทไป เอา ไหนอ่ะ มันไม่ถึงไอ้นั่นหัวหัวจ่ายที่ มามามาโอ้ยเหี้ยติดติดลง โอ้ โอ้ย แล้วทำไมไฟไม่หายเวลาติดลง เบรกเบรกไม่ไม่เรียกไม่เรียกมันแพงแล้วนี่ เบรกเบรก ไปไปไปลงไปหาหมอในเมือง ไป วินวินขึ้นเร็วไปหาหมอในเมือง ไปไปไปติดในตัดตัวอีนะ เอาเอาไปไหนเชนนะ
ยูยูบอยทีเค
ทีเจ
อาทีเจ
ไหน เออลุงกดไปวินเอ้า แล้วไหน ติดไหนไปไหนแล้ว เฮ้ย อยู่ที่เดิมนี่อยู่ที่เดิมนี่ แล้วไหนไปไหนเนี่ยลุงก็งงว่าทำไมมันมันมันจอดอยู่ มารับลุงด้วยมารับลุงด้วย ไม่ตอนแรกมันอุ้มอ่ะทีนี้มันก็ค้างไปแล้วก็มันก็หลุดไป ไหนไปถึงไหนแล้วนี่ อยู่หน้าอยู่ อยู่หน้าปั๊มน้ำมันนี่เลยเรียบเลยเรียบเลยแล้วไม่อยู่หน้าปั๊มนี่ กินก่อนกินก่อน ได้ มันยกล้อได้ด้วยเหรอ มันยกล้อตัวไหนอ่ะ ยกล้อเลยยกล้อเลย มันยกไม่ขึ้นเลยใช่ไหม
อุ๊ยกูไม่ขายยา
เอาเอาเอาชนชน บอกบอกบอกหมอว่าเดี๋ยวน้องผมเส้นตึงครับขอยาคลายเส้นหน่อย ทำไมรถมันเงียบเงียบเงียบ มีอยู่สามคนแล้วตำรวจมีโอ้ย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 ไอ้โอ้ย ชิบหายแล้ว โอ้ตามตามตามปล่อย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 ตามตามตามว่าลงใต้แต่เดี๋ยวไอ้มันชดใช้ค่าเสียหาย โอ้ เอาไอ้เหี้ยชนแล้วหนี โพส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 ทวิตโพส ติ้ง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 ไว้แล้วโพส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 ทวิต ชนแล้วไม่รับผิดชอบบอกว่า แท็กแท็ก แท็กแท็กแม่แท็กสีดำสีดำ แท็กสีดำ ชนแล้วไม่รับผิดชอบ เอาไปไปพาลุงไปโรงพยาบาล ไม่เป็นไรลุงโกโปรไว้เมื่อกี้ลุงลุงลุงโกโปรไว้ เอาไอ้เหี้ย จะไปไหน ไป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 โรงพยาบาลเดี๋ยวเราตามล่าเดี๋ยว เออ เดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวลุงไป replay เอาดูดูป้ายทะเบียนแป๊บเพราะว่าเมื่อกี้มันเต็มเต็มป้ายทะเบียนเลยอ่ะ มันอยู่ตรงตรงหน้าเลย บอกว่าคุณหมอบอกว่า คุณหมอครับพอดีไม่รู้ใครชนแล้วหนี โอ้โหสิยกล้อเลย มีไหมวะมีนั่นแหละ แต่เราตายอยู่แล้วแต่เราแกล้งว่าโดนจนตาย แจ้งแจ้งแจ้ง แจ้งตำรวจเฮ้ยตำรวจอยู่ใช่ไหม ดูเหมือนตำรวจเลย หมอผมโดนชนตาย
อ๋อครับลูกผมโดนโดนรถชนตายครับ
มาเลยครับ
ถามเทยอนได้เลยครับ เขาต้อลูกผมครับ
จริง
ต้องไปแจ้งตำรวจด้วย
เขา
เขาล่อลวงลูก
จริง
เขาล่อลวงเขาจะโดนเขาล่อลวง
ใช่ ขนาดขนาดครอบครัวเขายังบอกเลยครับขนาดพี่เทยอนเขายังพูดเลย
ตำรวจ
ไปไปไปแจ้งไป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 แจ้งความนะสนอกสอนอเลยครับจำป้ายทะเบียนได้ไหม
ฉีดยาไหมครับ
จำได้ครับจำได้ครับ
อ่าไปแจ้งไปแจ้งความหน้าสอนอเลยครับ
ไม่ครับไม่ฉีด
รบกวนถอดหน้ากากด้วยนะครับ
ครับครับ
แล้วก็เดี๋ยวตำรวจเขาเรียกให้นะครับ
ครับ
ครับ
คือลุงผมสลบไงผมตกใจอยู่ครับต้องขวัญขวัญหายตอนเนี้ย
โอ้พี่ซอพี่ซอปลอบน้องได้ไหมอ่ะ
โอ้โห
พี่ซอพี่ซอปลอบน้องหน่อยเร็วน้อง
ฮะ
โดดีนะคะฝันด้วยฝันมานะ
โอโอนะคะ
โอ้
ครับ
นามสกุลเดียวกับป้า
โอ้ อะไร กระเป๋าหมอกอดด้วย มีหมอกอดด้วยกระเป๋า เลือดเลือดเต็มพื้นแล้วนั่นเหยียบเลือดแล้ว ว่าว่า ใช่ใช่เห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่ต้องรอ